สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีมิถุน มีตุล มีกุม ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุน ตุล กุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ค่ะ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นไงคะธาตุลมเจ็ดเหรียญ มีเจ็ดเหรียญ มีเฮโรแฟนต์ ไนท์ถือเหรียญ สองถ้วย สิบไม้ หกดาบ อืม หน้าไพ่ยังไหวอยู่ไหมนะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนเจอกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนนึงรู้สึกดีด้วย แต่ว่าเหมือนมันค่อยๆพัฒนาไป ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเวอร์ชั่นของคนที่เคยรู้จักกันมาในฐานะเพื่อนนะคะ แล้วมันก็ไม่ ไม่กล้าก้าวข้าม friend zone อืม ไม่กล้าก้าวข้าม friend zone ไม่กล้าก้าวข้ามความว่าเพื่อนพี่น้องคนรู้จักคนทำงานด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย พอมันไม่กล้าก้าวข้ามอ่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ทุ่มเท พยายามประคองความสัมพันธ์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ฉันยังอยากเป็นแค่เพื่อนอ่ะ ฉันยังไม่อยากไปไกลมากกว่านี้ นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือมีความรู้สึกดีต่อกันแต่มีปัญหาในเรื่องของความเชื่อ อ่า มีปัญหาในเรื่องความเชื่อ หรือมีปัญหาในเรื่องของช่วงวัย อายุที่มัน ที่มันมีความต่างกัน หรืออยู่ในช่วงที่มีความรู้สึกว่ามันก็รู้สึกดีต่อกันนะ แต่ขอเวลาหน่อย มันยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่ามันหลายๆส่วนน่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของไปแล้วอะไรเงี้ย คอมมิตเมนต์ไปแล้วเลือกคบกับใครไปแล้วอะพี่มองว่ามันมีความเป็นไปได้นะ เออมันมีความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ แต่ก็ร่ำๆว่าจะมีบางคนเลือกที่จะถอดใจออกจากความสัมพันธ์ เพราะมีความรู้สึกว่าพอเจอทางตันไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบเอ้ยเคยเป็นเพื่อนกันมา มีความเชื่อศาสนาที่ต่างกัน หรือทัศนคติหรือช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ยที่มันต่างกันอะ มันทำให้รู้สึกมันเป็นอุปสรรคที่แบบ ฉันไม่พร้อมจะผ่านไปในตอนเนี้ย ฉันไปก่อนได้ไหม ฉันไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะคะ สถานการณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะ ชาวธาตุลม คุณรู้สึกไงกับเขา หนึ่งถ้วย ไอ้เราก็ต้องชอบเขาอยู่แล้วสิ ถูกไหม นี่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยคิงเหรียญ คิงถ้วย เขาดูเป๊ะปังเนาะ เขาดูเป็นคนที่ใช่สำหรับเราเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ หรือไม่ว่าจะเป็นน้ำจิตน้ำใจ อืม หนึ่งถ้วย คิงเหรียญ คิงถ้วย ไนท์ไม้ เก้าไม้ เด็กถือถ้วย ถ้วยมาหมดละ เราปลื้มเขาจริงๆ อ่ะ ไปดู หน้าไพ่เขา เขารู้สึกไงกับคุณ แล้วตัวเขาเองล่ะรู้สึกไงกับคุณคะ ชาว ธาตุลม สิบเหรียญ โอเค มีความผูกพันนะ มีสิบเหรียญ มี Strength ค่ะ Emperor คุณดูเป็นคนที่ดุหรือเปล่า เด็กถือเหรียญ ดูเป็นคนมีความเป๊ะปัง ควีนไม้ แล้วก็ไพ่สองดาบ โอ้ นางมีความสับสนจริงค่ะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ <coughs> มา ในหน้าไพ่อ่ะ พี่รู้สึกได้ว่า อันแน่ๆคุณชอบเขา ชัดเจนคุณชอบเขา คุณรู้สึกดีกับเขา มันมีความรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ ใจเต้น หรือมีความกระตือรือร้นอยากที่จะเจอหน้าใครแบบนี้มานานละ แต่กับคนนี้น่าจะเป็นคนที่กระตุ้นให้คุณแบบ มีความรู้สึกอยากมีความรักอีกครั้ง อยากเริ่มต้นใหม่กับความรักอีกครั้งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งคุณค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยด้วยอุปสรรคที่พี่พูดไปต้นคลิปอะ มันจะทำให้ เหมือนแบบเหมือนมันมีฐานะตรงกลางในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพื่อนร่วมงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้รู้จักกันปังแรกด้วยด้วยความรักเลยซะทีเดียวนะ จากในหน้าไพ่อะ มันเหมือนรู้จักกันด้วยเชนของคนที่มาจากเรื่องงานมาจากเรื่องเรียนอะไรเงี้ยก่อนนะฮะ คราวเนี้ยพอจังหวะที่คุณเริ่มรู้สึกดีกับเขา แล้วเขาก็น่าจะมีความรู้สึกดีกับคุณด้วยนะ ก็คือการแสดงออกของเขาค่อนข้าง nice นะ จากในหน้าไพ่อะ มันก็เลยทำให้แบบ คุณมีความรู้สึกเหมือน ถ้าคุณ แสดงออกถึงความรู้สึกออกไปว่าฉันรู้สึกกับเธอเกินเพื่อนนะ ฉันรู้สึกกับเธอมากกว่าคนที่ทำงานด้วยกันนะ อะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้คุณสูญเสียสถานะตรงกลางไป มันเป็นสิ่งที่คุณกลัว นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณกลัว ทั้งๆที่จริงๆคุณก็รู้สึกดีกับเขานะ แล้วถ้ายิ่งเขาเป็นคนที่ก้าวเข้ามาจีบคุณอ่ะ มันคือเป็นอะไรที่เหมือนแบบ คุณก็รู้สึกดีอ่ะ แต่แบบพี่แอบมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างระแวงหรือ หรือกลัวเขานิดนึงว่าแบบเขาเขาจีบเราจริงเหรอ เขาดีจริงเหรอ เขาชอบเราจริงเหรอ อ่ะติงไว้นิดนึงสำหรับคนที่ถ้าเขาไม่ฝ่ายมาจีบนะ เคสต่อมาในความสัมพันธ์เนี้ย ในฝั่งของตัวเขาอะค่ะ ถ้าเรากับเขาคือคนที่รู้จักกันและทำงานด้วยกันน่ะ อย่างแรกเลยอะ ถ้าเขารู้จักคุณจาก เรื่องงานเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก่อนน่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบโชว์ให้เห็นถึงความสามารถ เขาค่อนข้างมีความปลื้มคุณนะ ปลื้มคุณจากความสามารถ ปลื้มคุณจากสิ่งที่ ที่มันเป็นตัวคุณโดยนิสัยของคุณ อ่ะ อันนี้มันต่างกัน เขาไม่ได้ปลื้มเราจากหน้าตาเรา จากในหน้าไพ่พี่นะ เขาไม่ได้เห็นเราแล้ว อุ๊ย น่ารักจัง สวยจัง หล่อจัง ไม่ใช่ อุ๊ย ดูดีจัง ออร่าจัง ไม่ใช่ แต่เขาอะรู้จักคุณจากนิสัยของคุณ การ take action ของคุณ ความเป็นตัวของคุณ ซึ่ง ณ ปัจจุบันน่ะ คนคนนี้มีความรู้สึกผูกพันกับคุณประมาณนึงเลยอะ มีความรู้สึกเหมือนแบบ ไอ้ที่ฉันอยากที่จะมาเจอเขาเนี่ย ฉันอยากจะมาเจอเพราะว่า รู้สึกทำงานด้วยแล้ว smooth หรือเจอแล้วคุยสนุก หรือ หรือจริงๆฉันเริ่มชอบเขากันแน่ เนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจ เริ่มไม่แน่ใจละ แต่มันไม่ใช่ไพ่ที่ไม่ดีนะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เขาปลื้มคุณจากความสามารถ และไอ้ปลื้มจากความสามารถ ปลื้มจากนิสัยอะไรประเภทเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่อยู่ได้นานกว่าเรื่องหน้าตา เพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องเหี่ยวเนาะ เราเป็นคน เราก็ต้องเหี่ยว แต่เรื่องนิสัยเรื่องของหน้าตามันเป็นอะไรที่มัน บุญบาปมันก๊อปปี้กันไม่ได้ มันเป็นอะไรที่อยู่ อยู่ด้วยแล้วสัมผัสแล้ว จะอยู่กันรอด อยู่กันไม่รอดก็คือ เรื่องของนิสัยและหน้าตา แล้วคนคนนี้เขารู้สึกถูกจริตกับคุณ เอาง่ายๆ เออ อ่ะ ไปดูซิ การ take action ในความสัมพันธ์นะคะ ที่เขาจะ take action กับคุณนะ ชาวธาตุลม มีไพ่ Tower something คงมีอะไรกระทันหันเกิดขึ้นนะนะ Tower Empress ค่ะ Star แปดไม้ King ถ้วย Hangman หน้าไพ่อะเหมือนเขาพร้อมที่จะเสียสละสถานะบางอย่างในชีวิตไปแหละ เหมือนแบบ เขารู้สึกแบบเขาเจอใครสักคนหนึ่งอะ เออ เขาเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบ อยากไปต่อในความสัมพันธ์ บุญบาปถ้านี่คือเคสเราสองสามคนน่ะ มันมีเกณฑ์ที่แบบ มันมีคนที่ต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์ แล้วมีคนหนึ่งได้อยู่แน่ๆ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นเคสเราสองสามคนนะ คนที่ คนที่จะได้อยู่คือคนที่เหมือนแบบเขาดูแลเป็นอย่างดีอ่ะ พี่ใช้คำนี้ เขาดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ support ไม่ให้เหนื่อย ไม่ให้เสียใจ ดูแลดีเหมือน เหมือนแบบ โอ้โห ดูแลดีขนาดนี้ไปอยู่ที่ไหนมาเลยวันนี้นะคะ <coughs> เคสต่อมา ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เราสองสามคน ความสัมพันธ์ปกติ พี่รู้สึกว่ามันจะมีการพูด มีการวางแผนที่จะพูด วางแผนที่จะแสดงออกว่าชอบนะ รู้สึกดีนะ อยากไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบมันอึดอัดอยู่ในใจอะ แต่มันจะมีคำว่าการสารภาพ สารภาพ เออใช่ สารภาพออกมาว่าชอบนะ รู้สึกดีนะ เหมือนแบบไม่ได้เป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไร แต่มัน มัน มันแน่นอกอะ อยากแบบ อยากบอก อยากสื่อสารออกไปให้รู้ว่ารู้สึกจริงๆ ชอบจริงๆ เพื่อที่จะเหมือนแบบให้ได้ความสัมพันธ์นี้มาประมาณนั้น แนวโน้มสิ ชาวธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ Magician ค่ะ หนึ่งไม้ สามถ้วย มันดูเป็นงานรื่นเริงมากเลย Wheel of Fortune และมีไพ่สองดาบ และมีไพ่เก้าถ้วย โอเค ในหน้าไพ่นะ จะมีสถานการณ์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ให้ตัวคุณได้เลือก คือเขาว่าเลือกมาแล้วว่าเขาจะพุ่งมาหาคุณ เพราะฉะนั้นคราวนี้ที่เหลือมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณต้องลองพิจารณาดูว่าหนึ่ง คุณต้องการไปต่อกับคนคนนี้จริงๆหรือเปล่า ในสถานะอะไร เพราะเขาพุ่งมาแน่นะคะ คุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณอาจจะต้อง พิจารณาจาก จากความเอื้อเฟื้อ บางครั้งเวลาเราเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้ไปต่อแค่ใจ มันอาจจะต้องพิจารณาว่า แล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ไหม คำว่าเป็นไปได้มันอาจจะต้องดูบริบทโดยรอบเลยนะ ดูตัวเรา ดูนิสัยเรา นิสัยเขา ครอบครัวเรา ครอบครัวเขา หน้าที่การงานเรา หน้าที่การงานเขา ความเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เขามีข้อเสียอะไร เรามีข้อเสียอะไร เราปรับได้ไหม เขาปรับได้ไหม อะไรเงี้ย บางครั้งอ่ะ มันจะต้องดูในเรื่องของคำว่าความเป็นไปได้ มันถึงเป็นไพ่ Magician ขึ้น นะคะ Magician หนึ่งไม้อ่ะ เหมือนถ้าคุณอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเจริญเติบโตได้ มันมีโอกาสที่มันจะพลิกไปในฝั่งที่ ที่มากกว่าที่คุณคิดได้ เกิน เกินคาดแบบนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ คนคนนี้เขาตั้งใจอยู่แล้ว ที่จะพุ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ ตั้งใจอยู่แล้วที่จะชวนคุณไปรู้จักคนใกล้ตัวคนรอบตัว คือสังคมมันจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะได้สนิทกันมากขึ้นมากกว่าคนที่รู้จักแค่เพื่อนกัน รู้จักแค่ที่ทำงานกัน แต่มันจะแบบไปอยู่ในวงสังคมการแฮงเอาท์หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นน่ะแนวโน้มอะมันมีโอกาสเป็นไปได้ คราวนี้แหละ คุณจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าแบบ คุณเห็นเขาเข้ามา คุณรู้สึกดีกับเขาอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปได้สำหรับเราไหม เราให้โอกาสเขาได้ไหม เราลองเปิดใจให้เขาได้ไหม หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ยังไง เพราะ เพราะเห็นชัดเจนนะคะ ว่าเขาตั้งใจพุ่งมาหาคุณ อืม ประมาณนี้นะ ขอไพ่หน่อยสิ ไพ่อยากบอกอะไรชาวธาตุลม ดูเหมือนคุณจะแบบได้มีโอกาสมีแฟนแล้วนะ แต่คุณพร้อมสละโสดอย่างอะธาตุลม แต่ส่วนคนที่แบบ เป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนน่ะ มันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่ต้องเลือก <laughs> เก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีเอาไง ไพ่แนะนำให้ธาตุลมค่ะ น่าสนใจ ใจเย็นๆ โวยวาย อดทน ตัวจริง แล้วก็ไพ่ช่วยด้วย เนี่ย บางคนพออยู่ในจุดที่ต้องไปต่อในความสัมพันธ์จริงๆ มันมีคำว่าเจ้าสาวที่กลัวฝนจำได้ไหม อยากมีคู่ แต่ก็แบบพอถึงเวลาจะมีคู่ <laughs> ไม่มี ไม่กล้ามีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้นะ คุณลองลองพิจารณาให้ดีว่าคุณต้องการไปต่อในความสัมพันธ์ไหม เพราะเป็นเป็นหน้าไพ่ของคนที่มันจะได้มีคู่แล้วอะ คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสไหม ใช่คนคนนี้ไหม หรืออาจจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นตัวจริงของเขา เขาเป็นตัวจริงของเราอะไรเงี้ย เอาใจช่วยชาวธาตุลมด้วย ถ้าใครเจอความรักความสัมพันธ์แบบลุ่มๆดอนๆมานานจนคุณไม่ไม่เชื่อใจอะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจอสิ่งที่ดี คุณเชื่ออย่างหนึ่งก่อนว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีจากคนที่ดี เพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกคน ถ้าเลือกถูกคนทุกอย่างมันก็จะไปตามทิศตามทางที่มันใช่ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ